สวัสดีครับ สวัสดีทุกทุกท่านนะครับ วันนี้พบกับผมเช่นเคยนะครับ ดิ่งลาดกระบังนะครับ วันนี้ผมมี รถนะครับมาแนะนำนะครับสองรุ่นสองคันนะว่าก็จะเป็น Toyota Corolla Cross นะฮะเป็นไฮบริดนะฮะและอีกคันหนึ่งก็จะเป็น Mitsubishi Outlander นะครับคันนี้ก็จะเป็นเอ่อ phev นะครับหรือว่าเป็น ปลั๊กอินไฮบริด เองนะนั่นเองนะครับ ก็คือมาให้เลือกเลยนะ ระหว่างสองระบบนะฮะ กับสามระบบนะนะครับในการ ขับเคลื่อนนะครับนะว่าชอบแบบไหนนะครับมาให้เลือกเลยนะ ก่อนรับชมยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้นิดนึงนะครับแล้วก็ไปรับชมพร้อมกันเลยนะฮะทั้งสองคันนี้นะเป็นรถปี สองพันยี่สิบเอ็ด เหมือนกันนะครับอ่ารถปี สองพันยี่สิบเอ็ด เหมือนกันนะอ่ะมาเริ่มกันที่คันแรกดีกว่านะครับ Toyota Corolla Cross นะครับอันนี้เป็นตัว ไฮบริดนะครับนะคันนี้ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะฮะสนนราคา แปดแสนเก้าพัน บาทนะครับนะกับเลขไมล์ หนึ่งแสน โลพอดีเลยนะฮะนี่นะครับเป็นตัว Premium Safety นะนะครับท็อปสุดของตารางนะฮะเนี่ยฮะคันนี้นะเป็นสีเทานะฮะสีเทานะ หน้าเดิมท้ายเดิมครับรอบคันเดิมๆสวยๆนะฮะนะรถปี สองพันยี่สิบเอ็ด สนนราคา แปดแสนเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับคันนี้เครดิตดีฟรีดาวน์นะฟรีดาวน์เนี่ยนะครับผ่อนอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพัน บาทนะครับออปชั่นฟังก์ชันได้อะไรบ้างมาดูกันคร่าวๆนะฮะไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะฮะไฟ Daytime Running Light มีมาให้ครบนะฮะไฟตัดหมอกด้านหน้านะกล้องด้านหน้ากล้องสามร้อยหกสิบนะครับนะซุ้มล้อมีมาให้ครบเสร็จสรรพนะฮะล้อแม็กอลลอยนะฮะติดรถนะเป็น two-tone นะฮะเป็นเทาปัดเงานะครับผม ขอบสิบแปดนะฮะยางก็กู๊ดเยียร์นะดอกยางหนาๆลึกๆอย่างนี้นะยางปลายปียี่สิบสองนะครับนะใช้งานยาวๆเลยนะฮะ กระจกแท้เดิมรอบคันนะฮะรถไม่เคยตีลังกาพลิกคว่ำนะนะครับ รถไม่เคยตีลังกาพลิกคว่ำนะฮะออปชั่นฟังก์ชันเนี่ย ให้มาเต็มอยู่แล้วเนาะโดยเฉพาะเป็นตัว ท็อปสุดนะฮะกล้องเนี่ยสามร้อยหกสิบนะฮะราวหลังคามีมาให้ครบเสร็จสรรพนะฮะซันรูฟนะฮะนี่ฮะจะเข้าเอ่อเวลาจะไปชมรับชมวิวนะท่องเที่ยวนะครับ นี่นะครับสามารถเอ่อเปิดซันรูฟนะได้เลยนะฮะด้านท้ายนะครับมีกล้องให้เช่นเดียวกันนะ นี่ โครงสร้างเดิมครับนะรถสวยบางเดิมเลยนะ นี่มีไฟเบรกตรงที่สามมาให้ครบเสร็จสรรพนะฮะปัดน้ำฝนหลังนะไล่ฝ้าหลัง ออปชั่นครบๆเต็มๆแบบนี้นะฮะมาดูกันที่ฝั่งด้านในห้องโดยสารบ้างดีกว่านะฮะ อ้าวนะ อ่ะนี่ฮะคนขับนะใช้งานเยอะสุดแล้วนะฮะ นี่ ประตูไฟฟ้านะครับกระจกมองข้างปรับไฟฟ้านะครับมีปรับระดับโคมไฟหน้าให้นะฮะมีเปิดไฟตัด ไฟออโต้นะครับแล้วก็เปิดฝาท้ายไฟฟ้านะครับ นี่เบาะคนขับเป็นไฟฟ้านะฮะพวงมาลัยสามก้านนะฮะหุ้มหนังเดินด้ายใยแมงมุมนะฮะเป็น multifunction นะครับ มีตัวเอ่อ ปิดเตือนกันชนด้านหน้านะครับแล้วก็ช่วยดึงพวงมาลัยนะฮะเวลารถออกนอกเลนก็มีมาให้นะหน่วงเลยนะนะครับมี cruise เอ่อมี cruise control ให้นะครับนี่ไฟหน้าระบบออโต้ปัดน้ำฝนออโต้นะครับ จอทัชสกรีนนะครับ จอทัชสกรีนกล้องถอยแอร์ออโต้กล้อง สามร้อยหกสิบ นะครับ มีมาให้ครบนะฮะโหมด อี วี โหมดฮะแล้วก็ตัว traction control ก็มีมาให้นะฮะ drive mode มีมาให้ครบเสร็จสรรพนะฮะนี่ภายในคุมเบาะเบาะหนังนะครับ สีดำคุมโทนดำมาให้นะ ฝ้าก็เป็นสีดำนะฮะนี่ฮะตัวม่านนะ นี่ฮะเปิดออกมาก็จะเป็นซันรูฟนะฮะเดินทางท่องเที่ยวเป็น crossover ที่น่าใช้นะครับนะ โดยพื้นฐานเนี่ยเขาเป็นช่วงล่างเนี่ยเขาเป็นรถเก๋งอยู่แล้วเนาะนะครับให้ความนุ่มนวลสะดวกสบายอยู่แล้วนะเนี่ยตัวเตือนกันชนด้านหน้าก็มีมาให้นะครับใช้เป็นอ่าเรดาร์เลยนะนะครับเนี่ยสวยใสบางเดิมแบบนี้นะครับสนนราคา แปดแสนเก้าพัน บาท ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพัน บาทนะครับตลอดสัญญานะรายได้ สองหมื่นหกพัน สองหมื่นเจ็ดพัน ขึ้นไปเนี่ยออกคนเดียวได้เลยนะครับออกได้ทุกอาชีพทั่วไทยนะพี่นะใครสนใจก็ติดต่อสอบถามทักมาได้เลยนะฮะออกได้ทุกอาชีพนะ อยากดูรถทดลองขับนะฮะสามารถโทรนัดหมายมาได้เลยที่ ศูนย์ เก้า เก้า สอง หก ศูนย์ สอง สี่ สี่ สาม นะนะครับเบอร์ดี add ไลน์ได้ด้วยนะอ่ะมาดูกันต่อนะครับ อ่ะมาดูกันต่อนะครับเนาะแหมเห็นไหมบอกแล้วนะนัดหมายมาดูรถได้นะนี่ลูกค้าเข้ามาพอดีนะฮะมาดูรถได้เลยนะครับอ่ะมาต่อกันนะครับที่ Mitsubishi Outlander นะฮะคันนี้เนี่ยผมอยากจะบอกเลยนะเป็นรถที่ น่าใช้มากนะฮะ คือทั้งช่วงล่างนะครับก็หนึบนะแล้วแถมเป็น โฟร์ wheel drive ด้วยนะครับนะฮะนี่ฮะ โอ้โหแล้วเป็น ปลั๊กอินไฮบริดด้วยนะ phev นะฮะสามระบบเลยนะฮะเบนซินไฟฟ้านะฮะ แล้วก็แบตนะฮะ นี่ฮะโอ้โหน่าใช้นะฮะคันนี้สนนราคา แปดแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะฮะปียี่สิบเอ็ดนะฮะ แปดแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะคันนี้เครดิตดีฟรีดาวน์เนี่ย ผ่อนอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย บาทนะครับรายได้ สองหมื่นเจ็ดพัน สองหมื่นแปดพัน นะครับออกคนเดียวได้แล้วนะฮะ มาดูรายละเอียดตัวรถนะครับตัวรถเนี่ยน่าใช้มากนะแต่น่าเสียดายเนาะทำไมไม่ฮิตในบ้านเรานะ โอ้โหนะแล้วคือทั้งประหยัดนะช่วงล่างหนึบนะฮะราคาผมบอกได้เลยว่าหายไปเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อะนะครับ แปดแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะเป็น segment เดียวกันกับพวกเอ่อ Honda เนาะอ่า H อ่า ซี อาร์ วี นะนี่ฮะ ดีมากน่าใช้มากนะฮะดูดิไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะฮะ นี่แล้วก็ Daytime Running Light นะเซ็นเซอร์ด้านหน้าสี่นะฮะโอ้โหให้มาเยอะให้มาเต็มนะฮะไฟตัดหมอก แอล อี ดี ให้มาครบเสร็จสรรพด้วยนะฮะ หน้าเดิมท้ายเดิมนะผมการันตีเลยนะฮะไม่มีชนหนักพลิกคว่ำไฟไหม้น้ำท่วมนะฮะคันนี้ได้เป็นสีบรอนซ์เงินนะฮะสีบรอนซ์เงินนะฮะ สีของตัวคอร์สเนี่ยนะฮะจะออกคล้ายๆเทาดำนะแต่เทาอ่อนๆนะฮะนะไม่ถึงกับกระดำนะฮะอ่ะมาดูกันต่อนะนี่ฮะตัว Outlander นะล้อแม็กอลลอยนะฮะ ล้อแม็กอลลอยเอ่อเป็นซี่ๆนะซี่อย่างนี้เลยนะฮะ นี่นะฮะเป็นปลั๊กอินไฮบริดนะรถไม่เคยตีลังกาพลิกคว่ำเช่นเดียวกันนะฮะดูดิออปชั่นนะนี่ใช้เรดาร์ตรวจจับนะฮะกล้องสามร้อยหกสิบเช่นเดียวกันนะไฟ เอ่อเลี้ยวข้างหูกระจกนะฮะมีมาให้นะฮะคันนี้เนี่ยราวหลังคามีมาให้ครบเสร็จสรรพนะ นี่ สวยบางเดิมนะฮะ ดิสเบรกสี่ล้อนะฮะหนึบๆนะเซ็นเซอร์หลังอีกสี่จุดนะฮะพร้อมกล้องถอยโอ้โห ให้มาเยอะขนาดนี้ไม่น่าเฉี่ยวชนอะไรแน่นอนนะฮะ แล้วก็สปอยเลอร์หลังครับนะไฟเบรกดวงที่สามเสาอากาศแบบ shark fin นะครีบฉลามมาให้ครบเสร็จสรรพนะฮะไล่ฟ้าหลังปัดน้ำฝนหลังนะ ท้ายเดิมสวยๆนะฮะ มาดูกันที่ภายในนิดหนึ่งนะฮะ นี่ กว้างขวางนะ แล้วก็แอร์หลังมีให้ครบเสร็จสรรพนะฮะ เป็นห้าที่นั่งนะครับพี่นะห้าที่นั่งนะมีพื้นที่วางของวางสัมภาระด้านท้ายด้วยนะฮะ หรือไม่ดูด้านท้ายเนาะนะฮะ อ๋อไม่ได้เอากุญแจมานะฮะ ด้านท้ายมีพื้นที่วางสัมภาระเพิ่มเติมนะฮะโดยนี่ฮะอย่างที่บอกนะออปชั่นมาเต็มอยู่แล้วนะตัว Blind Spot เนี่ยนะครับ มีให้ทั้งสองคันเนาะ แต่ลืมให้ดูนะ เนี่ย ออปชั่นทั่วไปเนี่ยมันมีอยู่แล้วนะฮะนี่ตัวเตือนกันชนด้านหน้านะฮะโซน่ามีมาให้นะฮะ ปิดนะครับสั่งเปิดฝาท้ายมีให้ครบเสร็จสรรพนะฮะเบาะไฟฟ้านะฮะปัดสีทิศทางมีด้านหลังมาให้ครบเสร็จสรรพนะฮะ พวงมาลัยนะ multifunction นะฮะหุ้มหนังเดินด้ายใยแมงมุมนะฮะ คำสั่งเสียงนะฮะ cruise control มีให้ครบเสร็จสรรพนะฮะพัด paddle shift นะฮะ จอ touch screen กล้องถอยนะฮะแอร์ออโต้แสดงผลแบบดิจิตอลนะครับ แล้วดูระบบขับเคลื่อนดูหัวเกียร์นะ นี่ ออกแนว สปอร์ตหรูหราเลยนะนะฮะ นี่ฮะเวลาจะกด จอดเนาะก็ตัว P นะนี่ฮะ โยกเบาๆนิ่มๆนะฮะนะตัวเกียร์ตามสัญลักษณ์ได้เลยนะฮะ นี่ฮะตัวโหมดเอ่อ four wheel นะมีมาให้พร้อมกับตัวโหมดสปอร์ตนะฮะเบรกมือเบรกโฮมีมาให้ครบเสร็จสรรพนะฮะพนักเท้าแขนนะฮะกระจกมองหลังตัดแสงนะ นี่ แล้วก็มีตัวเอ่อเซ็นเซอร์นะฮะตรวจจับความเคลื่อนไหวภายในรถด้วยนะฮะนี่ฮะ เวลาลืม น้องๆหนูๆนะหรือว่ามีน้องหมาน้องแมวนะครับเซ็นเซอร์ร้องเตือนเลยนะครับ สวยน่าใช้นะฮะคันนี้สนนราคา แปดแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะสำหรับ Mitsubishi Outlander คันนี้นะฮะและคันนี้เลขไมล์เพียงแค่ แปดหมื่น กิโลนะฮะ ใช้งานอีกยาวๆเลยครับพี่นะฮะคันนี้ใช้งานอีกยาวๆเลยนะอ่ะสองคันนี้เดี๋ยวผมทวนให้นะฮะอ่าคันซ้ายมือนะฮะ Toyota Corolla Cross นะฮะอ่า เป็นไฮบริด Premium Safety นะฮะ หนึ่งจุดแปด ไฮบริด Premium Safety ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะเลขไมล์ หนึ่งแสน โลนะฮะ คันนี้สนนราคา แปดแสนเก้าพัน นะครับฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพัน บาทนะฮะส่วนคันขวามือนะฮะเป็น Mitsubishi Outlander นะฮะเป็น โฟร์ wheel นะฮะเป็น อ่า phev นะฮะ ปลั๊กอิน ไฮบริด นะครับคันนี้ราคา แปดแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเครดิตดีฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย นะฮะนะครับ ตลอดสัญญานะใครสนใจสองคันนี้ก็สามารถติดต่อสอบถามทักมาได้เลยนะครับที่ ศูนย์ เก้า เก้า สอง หก ศูนย์ สอง สี่ สี่ สาม นะหรือมาดูรถทดลองขับเองได้นะครับ ที่ลาดกระบังซอยหกนะฮะเยื้องๆกับตลาดนำชัยนะฮะใกล้ๆกับสนามบินสุวรรณภูมินะห่างกันประมาณโลกว่าๆสองโลนะครับนี่ฮะอ่ะก่อนจากกันยังไงฝากกดไลค์กด subscribe นะฮะเป็นกำลังใจแล้วก็เป็นการแจ้งเตือนพี่ๆไปในตัวนะเพราะว่าเดี๋ยวยังมีรถที่ ที่เข้ามาแล้วก็เดี๋ยวผมทำโปรโมชั่นอะไรให้เนี่ยอีกเพียบเลยนะฮะอันนี้ก็จะเป็นแค่บางส่วนแค่นั้นเองนะฮะในหน้าร้านนะครับนี่ฮะ นะครับ เดี๋ยวรีบลงคลิปให้นะเผื่อเด้งเตือนไปที่หน้าจอโทรศัพท์แล้วมีคันไหนถูกตาต้องใจเหมือนสองคันนี้จะได้ทักทายพูดคุยสอบถามกันนะครับ วันนี้ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมมากครับ สวัสดีครับ